ตอนนั้นน่ะยังไม่ถึง45วันนะที่ผมมาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่พี่อ้วน
คือถ้ารอบนึงแล้วมันได้อย่างเงี้ยเราถือว่าพอใจละสำหรับต้นเล็กที่มันแกลนมาก่อน
ไอ้ข้างพี่อ้วนข้างข้างห้องมันตกยังไงวะข้างบน ข้างบนมันเหมือนไม่มีเปียก
เนี่ยอันนี้ก็ยังมีตรงเนี้ยนิดๆอย่างเงี้ย
เนี่ยดูสิแตกเห็นไหม
เนี่ยอย่างเงี้ย เราพอใจหน่อย
อ๋อใช่นี่มันผิดกันเลยมันแตกผิดกัน
นะมันแตกผิดกันนะ
มูซังคิงมันจะอย่างเงี้ยครับ
มันงงๆมันซึมมันงงงซึมซึมเลยนะ
หมูตัดช้า
ไม่งั้นจะถอนไป
อย่าไม่ต้องถอนถอนทำไมไม่ต้องถอนนะ
เดี๋ยวไปดูหมอนกัน
ไม่ต้องถอน
คราวนี้อย่างนี้ออกมูซังคิงไงบางทีไม่รู้นะผมไปเจอบางที่มันจังหวะเร็วมันก็เร็วมาก
เร็วอ่ะ
มันเหมือนแหล่งพันธุ์อันนี้พูดถึงเกริ่นไว้คร่าวๆนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ผมก็ว่าเป็นพันกัน
เพราะมูซังคิงเนี่ยไม่ช้าเลยนะ3
หรือ
ปีเนี่ยผมไปที่ทางนู้นน่ะโอ้โห
ใช่ ก็อาจารย์เห็นต้นที่บ้านอ่ะที่มันปลูกที่หลังหมอนอ่ะ
มันไม่ช้า
มันใหญ่กว่าหมอนแล้วอ่ะผมอ่ะ
ถ้าพันมาดีๆผมว่าไม่ช้า เร็วกว่าหมอนบางคนบอกว่าเร็วกว่าหมอนอีก
ยืด
เนี่ยถ้ารอบได้อย่างนี้ส่วนต้นใหญ่นี่ไม่ห่วงต้นใหญ่นี่เขาทรงเขาดีอยู่แล้ว เนี่ยต้นใหญ่นี่ ถ้า test ฮอร์โมนนี้ต้นใหญ่ชัดเลยครับ <laughs> ออกมาอย่างเงี้ยเนี่ย
เออใช่เธอดูยังแตกไง เฮ้ยอันนี้ยอดทำให้เหรอ เฮ้ย
เนี่ยชุด
ตัวเห็นไหมวะเนี่ย
เนี่ยถ้าชุดต้นใหญ่เข้ามาเลยครับ
มองเช้าหาเป็นอะไร
เอาไอ้คนไกลๆเขาเนี่ย
เนี่ยไหลมา เป็นคืบเลยครับชุดนี้เป็นคืบเลย เนี่ยชุดนี้ก็จะโอเค เนี่ยไหลอยู่ครับทั่วต้นอยู่ เนี่ยชุดนี้ฝักดาบเนี่ยนี่ สองสามคู่สองสามคู่หมดเลย อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ครับอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ตัวนี้ อันนี้ไปแล้วเดี๋ยวชุดนี้สลัดเมื่อไหร่ปุ๊บสวยเลยนะ
ใช่ผม
เพราะชุดเดิมนี่ใบมันไม่ค่อยดีครับเนี่ยชุดเดิมจะเห็นเลยขาดแมกนีเซียมแมงกานีสนี่ชุดใบเล็กเล็กฝอย แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราใส่ปุ๋ยทางดินไปแล้วดูจากทรง
ช่วยใส่ไปวันไหนนะดิน
ได้ วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้
เนี่ย
สองวันที่สอง
วันนี้ที่สองไง
สองก็17 18 วันแล้ว
เนี่ยคุณโกลองดูเนี่ยก้านมันจะชัดเลยครับ ชุดใหม่ก้านมันสีมันจะอย่างนี้เลย
วัน
แต่ทางดินน่ะต้องใช้เวลาอยู่แล้วครับ
ครับ
กว่ารอบจะขึ้นนี่ถ้าเป็นต้นเล็กก็ประมาณ15 วัน อันนี้ก็15 ถึง 20ไอ้ที่ได้เนี่ยได้ปุ๋ยน้ำ <laughs> ยังไม่ได้ปุ๋ยทางดินอันนี้บอกไว้ก่อนนะปุ๋ยทางดินยังขึ้นไม่ถึง เนี่ยสีมันจะชัดเลย เนี่ยต้นนู้นไปเลย